มันก็ใส่อยู่ได้อยู่แต่มันบ่สมส่วนนะ
มันบ่แม่นเพิ่นใส่เป็นกระบะเรียบ
บะเรียบเลย
เออใส่เป็นกระบะเรียบแต่ว่าบ่มีสุดหล่อนะเงี้ยเดี๋ยวจะ แต่ว่าบ่มีสุดหล่อ
ครับ
มันจะบาทนะแต่บอกกระทะตัวนั้นนะจะถ่ายรูปส่งไปเบิ่งก็ได้เด้อจะเป็นก่อนสิมาต้องใส่ยอมสิมามันตอนนี้มันเห็น มันได้อยู่แต่มันเปียกแต่รอบมันสิบ่ได้นะ
มันก็งานเดียวกันที่ผมเคยเอาให้เจ้าอะละ จำได้บ่
งานตัวนี้บ่
ครับงานเดียวกันนั่นล่ะกันมี
บอกคันต้องเป็นคือไอ้พวกรถบัสเขาใส่เป็นได้ไหน พวกกูนะ เห็นบ่
รถพักก็มันแล้วแต่งานงานประมาณนี้แหละแต่ ก็อาจจะเป็นงานไทยที่เขากึ่งแบบเหลี่ยมๆเนี่ยนะแต่อันนี้เป็นแบบงานออกมนๆเนี่ย ครับ